ในช่วงเทรดทำเงินนะครับมาพูดคุยกันกับคุณเบญจมามาอินจาก วาย แอล จี Bullion International ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเจียติค่ะ
ครับมาประเมินโอกาสการลงทุนทองคำกันหน่อยนะครับทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเวลาที่มีข่าวไม่ดีเกิดขึ้นก็จะได้ประโยชน์ไปด้วยอย่างล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวความขัดแย้งเกาหลีเหนือเกาหลีใต้จีนอินเดียการระบาดระลอกสองนะฮะดูว่าทองคำเนี่ยจะเริ่มกลับขึ้นมาอีกครั้งในวันสองวันที่ผ่านมาเดี๋ยวมาประเมินสัญญาณกันหน่อยว่าจะขึ้นไปได้ถึงแค่ไหนครับ
อ๋อแน่นอนค่ะ ปัจจัยที่คุณเจติพูดมาเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคาทองคำสามารถเคลื่อนไหวทรงตัวอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญได้อย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะราคาทองคำก็เลยยังสามารถทรงตัวอยู่ในระดับสูง แต่ในทางกลับกันค่ะคุณต๊อบคะคือราคาทองคำเนี่ยขยับขึ้นไปก็จริงแต่ยังไม่สามารถทะลุขึ้นไปยืนเหนือแนวต้านที่เราประเมินไว้ได้ค่ะโซนแนวต้านสำหรับวันสองวันนี้จะอยู่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า จนถึงระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ค่ะ ตราบใดที่ยังไม่สามารถทะลุขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ได้เนี่ยเชื่อได้ว่าราคาทองคำอาจจะมีโอกาสอ่อนตัวลงมาเพื่อสร้างฐานราคาทองคำบริเวณแนวรับได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากให้นักลงทุนเนี่ยเน้นเก็งกำไรในกรอบระยะสั้นๆเป็นหลักค่ะคุณปอคะ
ครับ
เข้าซื้อเมื่อทองคำมีการอ่อนตัวลงมาบริเวณแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า stop loss ที่ราคาทองคำหลุดระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม ยู เอส ดอลลาร์ ต่อออนซ์ค่ะ เมื่อรอราคาทองคำดีดตัวขึ้นไปแล้วยังไม่ผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ยังคงแนะนำให้มีการทยอยลดสถานะทำกำไรออกมาก่อนนะคะ จะถือต่อมีมุมมองสดใสก็ต่อเมื่อทองคำสามารถขึ้นไปยืนเหนือโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ยู เอส ดอลลาร์ ต่อออนซ์ได้ค่ะ
ครับภาพลงทุนระยะสั้นก็คือยังมองทองคำยังไม่สามารถขึ้นไปแรงๆได้นะยังติดกรอบข้างบนอยู่แต่ภาพกลางภาพยาวที่เคยเป็นขาขึ้นก่อนหน้านี้ครับยังมองขึ้นต่อไหมครับ
ภาพระยะกลางระยะยาวยังเป็นบวกนะคะคุณป๊อปคะเรายังคงมองเป้าราคาทองคำในปีนี้อยู่ที่ใกล้ๆ
ครับ
หนึ่งพันแปดร้อย ยู เอส ดอลลาร์ ต่อออนซ์ตามเดิมค่ะ ที่สำคัญเนี่ยเรามองว่าปัจจัยพื้นฐานต่างๆยังคงสนับสนุนราคาทองคำต่อเนื่องนะคะ ใครตามผลการประชุมเฟดก็จะเห็นได้ว่าอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐมีแนวโน้มที่จะอยู่ใกล้ศูนย์ต่อเนื่องไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง เลยค่ะ
ครับ
ซึ่งแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับต่ำก็จะเป็นปัจจัยที่สร้างสภาพแวดล้อมเชิงบวกให้กับทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ไม่ได้ให้ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยค่ะ บวกรวมกับความวิตกเรื่องของการระบาดระลอกสองนะคะ ความตึงเครียดทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ทั้งในแง่ของจีนอินเดียเกาหลีเหนือเกาหลีใต้รวมถึงจีนสหรัฐเอง ปัจจัยเหล่านี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ช่วยสร้างฐานให้กับราคาทองคำในระยะยาวค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปีนี้เห็นทองคำปรับตัวลงมาแรงๆลงไปต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย แต่ถ้าหากพื้นฐานไม่เปลี่ยนเนี่ยเรายังคงแนะนำเข้าไปซื้อเข้าไปสะสมแล้วก็เป้าปีนี้คือ หนึ่งพันแปดร้อย เลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ เรายังประเมินว่าภาพระยะกลางระยะยาวมีโอกาสปรับตัวขึ้นก็จริง เพียงแต่ระยะสั้นราคาทองคำยังมีความผันผวนนะคะ
ครับ
แรงซื้อมีแต่ยังไม่สามารถทะลุผ่านกรอบแนวต้านได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังมีโอกาสที่ราคาทองคำจะอ่อนตัวลงมาค่ะ
ครับ
เบื้องต้นเราประเมินว่าแนวรับที่ต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญจะถือเป็นโอกาสในการเข้าซื้อสำหรับนักลงทุนระยะกลางระยะยาวค่ะ
ครับมาดูทองคำแท่งกันหน่อยครับเราเห็นราคาทองคำในตลาดโลกเนี่ยไม่ได้ลงไปแรงนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็ยังยืนอยู่ได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ประมาณนี้นะครับเมื่อประมาณสักหนึ่งเดือนก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าทองคำในตลาดโลกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ขึ้นไปเนี่ยก็น่าจะใกล้ๆกับ สองหมื่นหกพัน แล้วนะฮะแต่ทำไมรอบนี้ครับทองคำตลาดโลกก็ยังรักษาระดับได้ดีอยู่แต่ทองคำทองคำแท่งปรับตัวลงมาเรื่อยๆตอนนี้ก็ลงไปต่ำกว่า สองหมื่นหกพัน แล้วนะเป็นเพราะอะไรครับ
สาเหตุสำคัญเลยที่กดดันตัวราคาทองคำในประเทศให้ปรับตัวลดลงคือการแข็งค่าของค่าเงินบาทค่ะ
ครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันบาทยังอ่อนนะคะ เพียงแต่ว่านับตั้งแต่เดือนสี่เดือนห้าที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าค่าเงินบาทกลับมาแข็งค่าราวๆหนึ่งบาทกับอีกห้าสิบสตางค์ค่ะ จากระดับราวๆสามสิบสามบาทต่อดอลลาร์ ตอนนี้กลับมาเคลื่อนไหวราวๆสามสิบเอ็ดบาทต่อดอลลาร์นะคะ การที่บาทแข็งค่าลงมาก็เป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันราคาทองคำในประเทศจากเดิมเนี่ยราคาทองคำอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญ ราคาทองคำจะใกล้ๆ สองหมื่นหกพัน นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยขยับลงมาเคลื่อนไหวอยู่ราวๆ
ครับ
สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง สองหมื่นห้าพัน ถ้วนบาทต่อบาทต่อบาททองคำค่ะ ดังนั้นถ้าหาก convert นะคะ กลับมาจากราคา ยู เอส ดอลลาร์กลับมาเป็นราคาไทย ด้วยค่าเงินบาทณปัจจุบันจะเห็นได้ว่าแนวรับแนวซื้อนะคะ ในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม เนี่ยจะอยู่ราวๆ สองหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ จนถึงระดับ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำค่ะ ในขณะเดียวกันจุดขายนะคะ ขยับลงมาค่ะ ในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก เนี่ย จะอยู่ราวๆ สองหมื่นห้าพันหกร้อย ถึง สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำค่ะ
ครับถ้าหากว่าตอนนี้นักลงทุนมีทองคำแท่งอยู่นะครับจะไปรอขายที่เป้าเดิมคือ สองหมื่นหกพัน ยังพอมีโอกาสได้เห็นไหมครับ
ยังเชื่อว่ามีโอกาสได้เห็นนะคะเพียงแต่ว่าต้องรอสักนิดนึงรอให้ตัวราคาทองคำในตลาดโลกหรือตัว
ครับ
Gold Spot ปรับตัวขึ้นทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ยู เอส ดอลลาร์ ต่อออนซ์ค่ะ
ครับ
ด้วยราคาค่าเงินบาทในปัจจุบันนะคะ ก็ต้องบอกว่ายังมีโอกาสเช่นเดียวกันที่ทองจะขยับขึ้นไปเหนือ สองหมื่นหกพัน บาทต่อบาททองคำค่ะ
ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณเบญจมามาอินนะครับจาก วาย แอล จี Bullion International ครับแนะนำช่วงนี้ทองคำยังคงเป็นสินทรัพย์ที่มีความน่าสนใจอยู่จากเหตุการณ์ความขัดแย้งปัจจัยที่เกิดขึ้นในต่างประเทศแต่อย่างไรก็ตามระยะสั้นอาจจะเห็นการปรับตัวลงมาบ้างหรือว่าอาจจะไม่สามารถขึ้นไปได้แรงเนื่องจากติดแนวต้านอยู่นะครับภาพกลางภาพยาวยังคงมองทองคำเป็นขาขึ้นอยู่เป้าปีนี้ให้ไว้ถึง หนึ่งพั พันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชมที่ลงทุนในทองคำแท่งหรือว่าทองคำที่อยู่ในรูปเงินบาทเนี่ยนะฮะอาจจะต้องระมัดระวังหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เงินบาทแข็งค่าขึ้นมาพอสมควรเลยทีเดียวยิ่งเงินบาทแข็งค่าขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ยไม่เป็นผลดีกับราคาทองคำแท่งมากเท่านั้นนะครับถ้ามีทองคำอยู่ทยอยขายนะครับ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ก็ทยอยตรงนี้ได้แล้วหรือว่าถ้าอยากจะรอหน่อย สองหมื่นหกพัน บาทมีโอกาสเห็นเช่นกันแต่ก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับก็เป็นคำแนะนำที่มาฝากกันในช่วงนี้เดี๋ยวไปพักกันสักครู่ก่อนนะครับช่วงหน้ามาประเมินกระแสการลงทุนในต่างประเทศต่อตลาดหุ้นของไทยบ้างช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวครับ